มนทวนทหารบกที่29ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดส,สกลนครเปิดโครงการอบรมสร้างความปรองดองในท้องถิ่นจังหวัดส,สกลนครฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการดำารงตนเพื่อความยั่งยืนด้วยเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่2ประจำปี2563เมื่อวันจันทร์ที่10สิงหาคมพุทธศักราช2563เวลา10นาฬิกาที่สโมสรนายทหารสัญญบัต ศูนย์ฝึกอบรมมณฑลทหารบกที่29ค่ายกีสีวรารามอำเภอเมืองจังหวัดสกลน,นครพลตรีประสิทธิ์ที่สาวงผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่29รวมพิธีเปิดโครงการอบรมสร้างความปรองดองในท้องถิ่นจังหวัดสกลนครฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการดำรงตนเพื่อความยั่งยืนด้วยเศรษฐกิจพอเพียงรุ่นที่2ประจำปี2563ระหว่างวันที่10-11สิงหาคม2563 โดยนายชัยมงคลชัยรบนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเป็นประธานพิธีสำหรับการจัดโครงการดังกล่าวเพื่อสร้างความปรองดองและความสามัคคีในชุมชนสร้างจิตสำนึกการมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนมีความรู้ความเข้าใจและมีทัศนคติในการสร้างความปรองดองสมา,านฉันท์ของประชาชนรวมถึงความเข้าใจในการดำรงตนเพื่อความยั่งยืนด้วยเศรษฐกิจพอเพียงมีข้าราชการบำนาญ อาสาสมัครสาธรารณสุขประจำหมู่บ้านอสอมและทหารกองหนุนจากอำเภอพังโคนอำเภอโคกศรีสุพรรณและอำเภอกุสุมานจำนวน150คนร่วมโครงการทีมข่าวบนทวนทหารบกที่29รายงาน